กราบพระรัตนตรัยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่าน กหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยเอาขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมซองเขาติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
ของภิกษุและก็ท่านเจ้าวาดวัดทุ่งคอกนะครับ ยินดีต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ซึ่งได้เสียสละเวลา แล้วก็เงินทองพร้อมทั้งอัฐบริขารต่างๆ ที่สำหรับพระคุณเจ้าจะไว้ใช้ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ทางวัดทุ่งคอกของเรานะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณน้ำใจไมตรีที่ท่านได้มีต่อ วัดทุ่งคอกของเราแห่งนี้ เดี๋ยวสักครู่หลังจากที่ได้กล่าวคำถวายเทียนเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วตัวกับผมพร้อมทั้งคณะกรรมการชาวบ้านทุ่งคอกทุกคนขอกราบอาราธนานะครับดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก ท่านพระครูสุวรรณสังฆกิจจงได้ช่วยอำนวยอวยพรนะครับ
นาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ กราบพระพร้อมกัน
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอตานิมะยังพันเต ปาทีปยุคัญจา สังฆนาวโต เอตานิ ปาทีปยุคัญจา สังฆนาวตุแก่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนพรรษาคู่นี้ และเครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ไว้ในอาวาสนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดไตรมาส ขอพระสงฆ์จงรับ เทียนพรรษาคู่นี้ และเครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ